สวัสดีครับผมครูหมาน สออินเตอร์ฟาร์มนะครับ วันนี้เราลองมาดูนะครับว่า ตัวนี้นี่ จะ จะเป็นเยอะหรือเป็นก๋อยเนาะหรือจะเป็นข้าวใหม่หรือเป็นก๋อย นี่นะครับ กำยำดีขนาดนั้นตัวนี้นะครับ ร่างกายกำยำดี นี่ก็ นี่เข้ามาร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ นี่ครับเข้ามาร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้พร้อม เริ่มพร้อมแล้วนะครับ ครับอีกสองวันนะครับผมงานกีฬาผมก็จะเสร็จแล้วเนาะ ช่วงนี้อืม ครับส่วนมากก็อยู่กับ งานกีฬาตลอดเลยนะครับนี่ ร้อยประมาณสองสามสองสองสี่สองห้านี่แหละ งามไก่ตัวหนึ่งนะ สมส่วนนะเขาละสมส่วนนะครับ สมส่วน นะ คืออากาศใน อันนี้คือหมอกนะนะครับหมอกนะครับอากาศ เย็นอยู่นะครับ ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดองศาเท่านั้นนะฮะ แต่ว่าก็กลับมาค่ำนะ ประมาณสัก เกือบสองทุ่มต้องเปิดไฟเนาะ เปิดไฟตอนนี้สั่ง สั่งหลอดไฟมาเพิ่มแล้วนะครับสั่งหลอดไฟมาเพิ่มเพื่อว่าจะได้ให้ไกลได้เห็นชัดเห็นเอ็นหางหน่อยเนาะ จะห้อยไปใส่ตั้งปุ่นตัวนะครับ ต่อสายไฟไปก่อน เนาะนี่นะครับ สวยงามอยู่นะครับตั้งปุ่นก็อันนี้อยู่นะครับ ไก่ก็ออกกำลังกายกันไปนะครับ มัน อากาศมันเย็นนะครับไก่แม่ก็มีอยู่นะครับนี่ ชุดนี้ เจ็ดแปดตัวไก่แม่หมดเลยนะครับ <laughs> เออ ได้ชมผลงานเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะหยุด เนาะเริ่มหยุดวันแต่วันที่ยี่สิบสี่ถึงวันที่สองเนี่ย จะได้มีเวลาดูแลไก่ดีกว่านี้เนาะเนาะครับผม ถ้ามีจะได้เดี๋ยวก็จะ นำเสนอไปให้ เอฟ ซี ได้ทราบเนาะนะครับผม ครับผมคลิปนี้นะครับครูหมาน สออินเตอร์ฟาร์มนะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาอย่างถ้าผมได้ตอบคำถามก็ขออภัยด้วยนะนะครับครับผมคลิปนี้ ครูหมาน สออินเตอร์ฟาร์มนะครับขออย่าจบคลิปนี้ ไว้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม